ครับผมก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งที่ช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับสูตรหวยพารวยนะครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่แบ่งปันให้หวยฟรีนะครับวันนี้แอปเปิลมีนะครับชุดวิ่งบนนะครับเป็นเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งบนอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องมารอดูว่านะครับสูตรเลขวิ่งบนเนี่ยเราจะได้ นะครับตัวไหน นะครับสำหรับเลขวิ่ง เลขวิ่งบนอย่างเดียวนะครับให้สมาชิกทุกท่าน นะครับติดตามตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยอาจจะมา หลัก10หลักหน่วยนะครับส่วนมากจะมาที่10หน่วยนะครับก่อนอื่นนะครับก็ผมต้องฝากไว้ด้วยนะครับสมาชิกทุกท่านที่ติดตามแอปเปิลนะครับ ก็ฝากนะครับหลายท่านที่อยากจะได้หวยลาวนะครับ ใครที่แอด AP77 นะครับเดี๋ยวส่งเลขวิ่งให้เลยนะครับจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวค่อยแอดไปนะครับแอด AP77 มีทั้งหวยลาวหวยไทยนะครับ ท่านจะได้รับเลขทันทีนะครับใครที่แอดเข้าไปนะครับ มาครับ มาชมเลขวิ่งนะครับย้ำว่าบนอย่างเดียวนะครับผม บนอย่างเดียว สูตรหวยของแอปเปิลเนี่ยเริ่มเข้าตั้งแต่วันที่1เดือน11ปี64เลย1เดือน11นะครับ1เดือน11ปี64นะครับคิดคำนวณ นะครับวิธีคิดคำนวณใช้ของรางวัลที่1นะครับก็คือหลัก10บวกหลักหน่วยและจะบวกกับ เลขหน้า3ตัวครั้งที่2ก็คือ ชุด110นะครับผลลัพธ์ที่ได้ออกมา จะบวก1เราจะได้เลขวิ่งแค่2ตัว นะครับ วิธีคิดนะครับ3บวก7เป็น10นะครับ2บวก4เป็น6นะครับเราก็ใช้นะครับ10ตัวนี้นะครับบวก6เป็น16 6บวก1นะครับเป็น7นี่ครับ เราจะได้เลขวิ่งแค่2ตัว นะครับผลรางวัลนะครับออก7 6 1นะครับเราได้เลขวิ่งบนอย่างเดียว เห็นไหมครับเข้าเป็นงวดที่1ถัดมานะครับ6บวก1เป็น7ใส่7นะครับ4บวก7เป็น11นะครับเราก็ใส่เลข11 7บวก11นะครับ11บวก7นะครับเป็น18 18บวก1เป็น19อย่างนี้ครับ ทีนี้เนี่ย เราก็จะได้เลขวิ่งของเรา2ตัวก็คือ8กับ9นะครับ ผลรางวัลนะครับออก2 5 8นะครับเราก็ได้เลขวิ่ง8เป็นงวดที่2นะครับถัดมานะครับ5บวก8เป็น13ใส่13นะครับ7บวก3เป็น10ก็ใส่10นะครับ13บวก10นะครับเท่ากับ 23นะครับ13บวก10เท่ากับ23เราก็ใส่3หลักหน่วย3บวก1เป็น4เห็นไหมครับ นั่นก็แสดงว่าเลขวิ่งของเราได้3กับ4งวดที่3เรามาลุ้นดูว่าจะออกอะไรออกไหมครับงวดที่3ของเรา ผลรางวัลนะครับออก2 3 5นะครับ เราได้เลขวิ่งที่เลข3นะครับตัวนี้มาที่หลัก10อันนี้หลักหน่วย ตัวนี้หลักหน่วย ถัดมานะครับ3บวก5เป็น8ใส่8นะครับ6บวก2เป็น8เท่ากับ8 8บวก8นะครับผมเป็น16ใส่ไปครับ6บวก1เป็น7นี่ครับผม เราจะได้เลขวิ่งที่6กับ7นะครับ ผลรางวัล นะครับในงวดที่4ออก0 6 7 0 6 8ขออภัยด้วยนะครับ068นะครับขออภัยไปด้วยนะครับผม นี่ครับแต่เราก็เข้าได้6มาที่หลัก10นะครับ ก็เป็นงวดที่4สำหรับเลขวิ่งนะครับงวดที่5นะครับ6บวก8เป็น14 9บวก7นะครับเป็น16 14บวก16นะครับเท่ากับ30ถ้า30เราใส่0 0บวก1ได้1นะครับ ผลรางวัลนะครับออก1 5 9เราก็ นี่ครับ ตัวนี้มาที่100 159เห็นไหมครับ ถัดมานะครับงวดที่2 4 5งวดที่6นะครับ5บวก9เป็น14 7บวก8นะครับเป็น15 14บวก15นะครับเท่ากับ29เราก็ใส่เลข9ไปเลย9บวก1เป็น10อ่ะ ทีนี้ก็ต้องมารอดูว่า9กับ0นี้จะเข้าไหม ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออก308นะครับเข้าอีกแล้ว นะครับ หลัก10โอ้ส่วนมากนี่จะมาเฉพาะหลัก10เลยให้เน้นหลัก10ด้วยซ้ำ นะครับ ถัดมานะครับ0บวก8ได้8 0บวก6ได้6นะครับ8บวก6เป็น14ใส่ไปครับ4บวก1เป็น5นี่ครับผม เราก็จะได้เลขวิ่งที่4กับ5ทุกท่าน นะครับ ผลรางวัลนะครับออก 5 9 7เห็นไหมครับ เราก็ได้เลข5อีกแล้ว มาที่100ฉะนั้นเลขวิ่งเนี่ย <clears throat> ส่วนมากนะครับก็จะมีคนชอบวิ่งอยู่แอดเปิ้ลก็เลยคำนวณมาให้ นะครับเลขวิ่งบน ถัดมาเหมือนกันนะครับ9บวก7 16 0บวก8ได้8นะครับ16บวก8เท่ากับ24 4บวก1เป็น5เห็นไหมครับ ผลรางวัลออกอะไรครับออก905เข้ายาวเลยครับ8งวดติด นะครับเห็นไหมครับ ทีนี้ถัดมานะครับ ถัดมาเลย0บวก5ได้5นะครับ8บวก3 11 11บวก5เป็น16 6บวก1เป็น7อ่ะทีนี้ เห็นไหมครับ ผลรางวัลนะครับออกอะไรครับออก8 6 7นะครับออกชุด10หน่วย นะครับงวดประจำวันที่16เนี่ย นะครับมีนาคม65เราเข้าตรงๆเลย นะครับที่6กับ7นะครับ ฉะนั้นมา1เมษาเรามาดูว่าจะออกได้งวดไหนนะครับ8บวก6 13 9บวก8 17 13บวก17เท่ากับ30นะครับเราก็ใส่0และ0นะครับบวก1อ่ะวิ่งเลยทีนี้จะไปอยู่หลักไหนแล้วครับระหว่าง0กับ1นะครับ ชุดวิ่งบน เน้นๆนะครับ2ตัวมา1ตัวนะครับวิ่งบนของเรานะครับงวดประจำวันที่1นะครับเมษายน65เราจะได้ตัวไหน นะครับต้องมารอลุ้นนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้กับผมก็ต้องลาสมาชิกไปก่อนนะครับชุดเลขวิ่งให้ไปแล้วนะครับก็หวังว่าหลายท่านคงถูกอกถูกใจนะครับระหว่าง0กับ1สำหรับวันนี้ผมต้องลาสมาชิกไปก่อนสวัสดีครับ